รุ่นใหม่ล่าสุดเป็น AGM แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบเจลนะครับไม่ได้ใช้เป็นน้ำกรดน้ำกลั่นแล้ว เพราะในส่วนของรถ Ford แม็กยางของเขาเป็นแม็ก อย่างดีเลยนะครับ เป็นล้อแม็กของไทย เป็นล้อแม็กของเวกและ ชุดห้ามล้อเป็นชุดเบรก custom นะครับเบรก custom ตัวนี้เป็นรุ่น 20Z นะจานเบรกหน้า 410 จานเบรกหลัง 400 ก็มีระบบเบรกให้เราอัตโนมัติด้วยระบบเบรก booster นั่นคือ ถ้ามีรถเราถอยแล้วมีรถวิ่งเข้ามา มันก็จะเบรกให้เราภายใน 3 วินาที ด้านหน้าเช่นเดียวกัน 3 วินาทีนี่ไม่ใช่ สวัสดีครับพบกับอาร์ตอีกเช่นเคยครับ แน่นอนครับพี่พบกับอาร์ตก็ต้องพบกับรถยนต์ Ford วันนี้ แน่นอนครับ ช่วงนี้ก็ต้อง PPV อย่างเดียวนะครับกับ Ford Everest คันนี้เป็น Ford Everest 7 ที่นั่งราคา 1,507,000 บาท เป็นสปอร์ต Everest Sport นะครับ ตัวนี้บวกแพ็กเกจเข้าไปด้วยนะ เพิ่มแพ็กเกจเข้าไปก็เพิ่มเงินอีก 58,000 บาท แพ็กเกจตัวนี้ก็คือเป็นระบบตัว Driver Assistance Technology เป็นระบบช่วยขับขี่นะฮะ มีระบบ Stop and Go มีกล้อง 360 องศา มีระบบในส่วนของตัวรักษาระยะห่างหรือ Lane Registering เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์อยู่ที่ 2.0 ลิตร 170 แรงม้านะ เทอร์โบเดี่ยว เป็น single turbo นะครับ 270 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะครับ แรงบิดนะฮะ และตัวนี้ในเครื่องยนต์เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้าง สำหรับรถยนต์ Ford นะครับ แน่นอนเหมือนเดิมเลยก็คือเปิดทางด้านซ้าย เพราะเป็น part โครงสร้างเดียวกันทั่วทั้งโลกนะครับ ไม่ว่าจะจำหน่ายที่ประเทศไทย อเมริกาหรือ ฝั่งออสเตรเลียนะครับ ใช้โครงสร้างเดียวกัน แตกต่างกันที่ตัวพวงมาลัยนะครับ ผมตัวนี้ใส่โช้คเข้าไปเพื่อให้ FC ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะ เวลาเปิดขึ้นนะครับโช้คจะช่วยดันขึ้นแต่เวลาเอาลงต้องค่อยๆเอาลงนะครับ เพราะว่าตัว ระบบตัวโช้คอัพเนี่ย มีระบบการดืดยืดหดที่ค่อนข้างเร็วนะ sensitive สูง เครื่องยนต์แน่นอนครับ เครื่องยนต์ 2.0 นะครับ วางลึกเข้าไปด้านในของตัวเครื่องยนต์นะครับ เพื่อเปิดช่องว่างตรงนี้เพื่อให้ ตัดพัดลมฟรีปั๊มออกและใส่พัดลมไฟฟ้าเข้าไปแทนนะครับ เพื่อเพิ่มในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ใส่เพียงสายพานแค่ 2 เส้นเหมือนเดิม สายพานเส้นหน้าสุด สายพานเส้นเล็กอยู่ที่เป็นตัวปั๊มน้ำ นะครับ เป็นตัวปั๊มน้ำส่วนตัวด้านล่างสุดก็จะเป็นตัวคอมแอร์และตัวไดชาร์จ ใช้เพียงแค่ 2 เส้นนะครับ เส้นใหญ่จะทำงานหนักสุดก็คือตัวไดชาร์จกับคอมแอร์นะครับ นั่นคือเหตุผลทำไมแอร์ฟอร์ดถึงเย็นเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นระบบที่เพิ่มDriver Assistance Technology คือระบบเบรก booster นะครับ เป็นเบรกไฟฟ้านะ ตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบน้ำยาต่างๆ น้ำยาหล่อเย็น น้ำล้างกระจก และหม้อกรองอากาศ หม้อกรองอากาศของ Ford นะครับ จะทำไว้สูง เพราะว่าในสไตล์รถออฟโรดนะครับ เพื่อให้ลุยน้ำได้ลึกมากที่สุดก็คือ ตรงนี้จะเป็นหม้อกรองอากาศนะครับ อย่างน้อยๆก็ประมาณ 80 เซนติเมตรนะครับ และฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวท่อนะครับ ดูดเข้าไปที่ตัว Oil cooler นะครับแล้วก็แยกท่อน้ำยาแอร์จะอยู่ฝั่งด้านนี้ทั้งหมดเลย เพื่อให้แอร์ได้เย็นเร็วนะครับ และไดชาร์จที่มีขนาดใหญ่ทำงานควบคู่กับ แบตเตอรี่รุ่นใหม่ล่าสุดเป็น AGM แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบเจลนะครับไม่ได้ใช้เป็นน้ำกรดน้ำกลั่นแล้ว เพราะในส่วนของรถ Ford รุ่นใหม่ๆ เป็นรถสไตล์ออฟโรดนะครับเมื่อเวลาขึ้นทางออฟโรดมีการโยกซ้ายบิดขวานะครับ น้ำกรดน้ำกลั่นพวกนี้จะไม่กระชอกออกมานะครับทำให้เกิดความเสียหายในบริเวณรอบๆตัวรถ นั่นคือเครื่องยนต์ของ Ford นะครับ ตัวนี้ยังเป็นตัว Single Turbo นะเทอร์โบเดี่ยวนะครับ170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร โอเค เครื่องยนต์ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตปิด ค่อยๆปิด เสียวมาก โอเค ด้านนี้นะครับก็ทำการตกแต่งมิติตัวรถใหม่นะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัว FORD เป็นฟอนต์ของ Raptor V6 ทำสีดำเงาเลือกได้นะจะเป็นดำเงาหรือดำด้านแล้วก็เลือกไฟ 3 เม็ดด้านนี้ได้นะฮะจะเป็นสีขาวหรือเป็นสีส้มทำงานควบคู่กับไฟ C cam หรือ C lamp นั่นเองนะครับ ไฟตัว C ตัวนี้นะครับจะทำงาน ตลอดระยะเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์แต่เขาจะทำการหรี่แสงเองเมื่อมีแสงสว่างมากเพียงพอ และจะเพิ่มความสว่างมากขึ้นเมื่ออยู่ในที่มืด เพื่อให้เห็นว่ามีรถอยู่ณบริเวณนั้นๆควบคู่กับไฟ LED Deflector นะครับเป็นไฟ 3 เม็ดที่ซ่อนอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะทำงานระบบด้วยอัตโนมัติ เมื่อมีแสงสว่างไม่เพียงพอก็ทำการเปิดไฟหน้าขึ้น และไฟสูงก็จะทำงานอัตโนมัติเมื่อด้านหน้าไม่มีแสงสว่างมากเพียงพอนะครับ นี่คือระบบไฟอัจฉริยะของทาง Ford แต่ตัวนี้จะทำงานปิดเปิดพร้อมกัน นะไม่เหมือนตัวรุ่นท็อปที่มันปิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ และเวลาองศาการเลี้ยวนะครับ ไฟที่เป็นไฟตัดหมอกจะช่วยเพิ่มความสว่างด้านใดด้านหนึ่ง เมื่อเราเลี้ยวซ้ายด้านซ้ายจะติด เมื่อเราเลี้ยวขวาด้านขวาจะติดนะครับ จะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เป็นในเรื่องของตัวระบบการช่วยองศาการเลี้ยวนะครับ เมื่อเราเลี้ยวซ้ายด้านซ้ายจะติดขึ้น เมื่อเราเลี้ยวขวา นะครับ ด้านขวาก็จะติดขึ้น นั่นคือระบบไฟหน้าของทางรถยนต์ Ford นะครับ นี่คือรถยนต์ Ford รุ่นใหม่ที่เขาทำมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งาน แล้วก็เพื่อเพิ่มความสว่างในการเดินทางมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือมิติด้านหน้า แล้วก็ FC ก็สั่งแต่งเป็นชุดของแน่นอนนะครับ Ford ก็ใช้เป็นชุดของ Victor ทั้งหมดนะฮะ และก็มีกล้อง 360 องศา มีระบบ Stop and Go ด้วยเรดาร์ด้านหน้านะครับ ช่วยทำงานในเรื่องของระบบการตามติดตามรถคันด้านหน้านะครับ เขาวิ่งเราวิ่ง เขาหยุดเราหยุดนะครับ จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยทีเดียวนะและคันนี้นะครับทำมิติรถตัวใหม่ก็คือ ไม่ได้โหลดเตี้ยนะ แต่เปลี่ยนล้อแม็กยางพร้อมด้วยชุดห้ามล้อใหม่นะครับ แม็กยางของเขาเป็นแม็กอย่างดีเลยนะครับ เป็นล้อแม็กของไทย เป็นล้อแม็กของเวกนะครับ เป็นเวกวิวตัวนี้เป็นลาย VFX 01 นะครับ VFX 01 เป็นตัว Y ก้านใหญ่นะครับ น้ำหนักเบา แม็กน้ำหนักเบามากทำมาจากอลูมิเนียมเกรด 6061 เกรดเดียวกันกับตัวจานเบรกนะฮะ จานเบรกนี่ก็ 6061 ล้อก็ 6061 นะครับ ตัดแล้วปั๊มขึ้นรูปด้วยระบบความร้อนสูงนะครับ ไม่ได้ทำเป็นแบบ casting ด้วยน้ำหนักเบาเพียง 10.5 กิโลเมตรทำให้สมรรถนะของการขับขี่นะครับ ลดน้ำหนักมากขึ้น ใช้พลังงานน้อยลง รถวิ่งได้เร็วขึ้น ลดภาระของตัวโช้คอัพและระบบสั่นสะเทือนต่างๆ รัดด้วยยาง Toyota Open Country รุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2024 นี้ก็คือรุ่น AT3 นะครับ เป็น All Terrain นะครับ สามารถใช้ได้ทุกสภาพถนนเป็นยางดอกเล็ก เพิ่มความเงียบและยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ รีดน้ำได้ดี และชุดห้ามล้อเป็นชุดเบรก custom นะครับ เบรก custom ตัวนี้เป็นรุ่น 20Z นะจานเบรกหน้า 410 จานเบรกหลัง 400 คาลิปเปอร์หน้า 6 pot คาลิปเปอร์หลัง 4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้า เพื่อช่วยหยุดรถจากการวิ่งที่เร็วให้ลงพื้นนะครับ ถ้าเบรกรุ่นเก่าดีไหมเบรกตัวเดิมมันก็ดีอยู่แล้ว แต่เบรกตัวเก่ามันจะเบรกแล้วทิ่ม แต่ตัวนี้จะไม่ทิ่มนะครับ มันจะดึงรถให้หยุดลงกับพื้นได้เร็วที่สุด คือปกติรถจะหาความเร็วจากศูนย์ไปถึง100ให้เร็วที่สุด แต่นี้เอา100ให้ลงมาศูนย์ได้เร็วที่สุด นี่คือระบบเบรกที่ใช้ระบบเบรกแบบใหม่ครับ ส่วนมิติด้านข้างก็มา clean หล่อๆแบบนี้เลยนะ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ส่วนด้านหลังติดตัวฝาปิดตัวถังน้ำมันนะครับ ครอบไฟท้ายนะครับ ด้วยไฟท้าย signature ของเขาอยู่แล้วของ Ford นะครับ วิ่งไกลๆก็มองเห็นแล้วว่านี่คือเอเวอเรสต์นะครับ PPV 7 ที่นั่งที่วิ่งบนถนนคันข้างหน้าเรานั่นคือเอเวอเรสต์แน่นอน เพราะเป็นไฟเบรกแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ฝาครอบตัวหนังสือเข้าไปนะครับ เก็บความสวยงามเข้าไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ฝาท้ายแน่นอน ฝาท้ายของเขาเป็นระบบไฟฟ้า เราสามารถเปิดได้ทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับ 1 สวิตช์ control ตรงนี้ซับ2ที่รีโมทคอนโทรล3ที่ปุ่มหน้ารถ แล้วก็ 4 ในระบบ kick sensor ในการเตะยางนะครับ เตะยางเข้าไปฝาท้ายเปิดขึ้นทันทีนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นการสามารถพับเบาะ2แถวหลังได้นะครับ ความจุถึง 550 ลิตรนะครับ สามารถปรับนอนเข้าไปให้เด็กๆนอนได้เลย แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับทำ smooth ขึ้น 45 องศา แล้วก็ตัวล็อกเอียงขึ้น 45 องศา เพื่อป้องกันการวางของด้านหลังรถแล้วไหลเวลาออกตัว แล้วประตูฝาท้ายเปิดนะครับ อันนี้คือเป็นระบบ safety แบบใหม่ที่ทาง Ford ทำขึ้นมานะฮะ ด้านหลังก็ใส่ ตัวสเกิร์ตล่างเป็นของชุดวิกเตอร์ทั้งหมดเลยรอบคันเป็นของชุดวิกเตอร์ทั้งหมดนะครับด้วยมิติของรถคันนี้เป็นสีเทาดำนะครับก็เลยคุมโทนดูแบบ dark มืดๆแบบนี้นะฮะและในส่วนของตัวระบบหน้าจอกลางของรถคันนี้ก็คือ นี่เลยครับ ด้วยที่เป็นรุ่นสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ ประตูบุหนังทั้งหมดบุนุ่มทั้งหมดนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นลายไม้เหมือนเดิมนะครับ มือจับอยู่ด้านในนะมือเปิดประตูด้านในแล้วก็ปลดล็อก ถังน้ำมันก็ต้องปลดล็อกตรงนี้นะครับไม่มีตัวดึงแล้วนะไม่มีตัวดึงให้แล้วและก็ในส่วนของตัวระบบไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยสามารถปรับความสูงต่ำได้ตามความต้องการนะนี่เราปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับเมื่อไฟหน้ามันต่ำลงไปแล้วก็ดัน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 ขึ้นไฟมันก็จะ calibrate สูงขึ้นแต่ถ้ามันสูงมากเกินไปกลัวแยงตาผู้ร่วมทางแล้วก็ปรับลงหมุนลงหมุนลงหมุนลงไฟก็จะ calibrate ลงให้เรานะครับปุ่มนี้จะเป็นปุ่มการปรับความสว่างแต่ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นระบบ auto อยู่แล้วนะครับเมื่ออยู่ในที่สว่างนะครับหน้าจอจะสว่างตามไปเองแต่ถ้าเข้าไปที่มืดหน้าจอจะ drop แสงไฟลงเพื่อป้องกันอาการแยงตาใส่หน้าเรานะครับและทุกๆ ครั้งเมื่อเราเปิดสวิตช์ push start ตรงนี้ไฟหน้าจะถูกไปที่คำว่า auto ทุกๆ ครั้ง เพื่อให้ไฟหน้าทำงานเองอัตโนมัติ เมื่อถึงเข้าจุดมืดไฟหน้าเปิด จุดสว่างไฟหน้าดับนะครับ หน้าจอกลาง หน้าจอหลังพวงมาลัย 8 นิ้วนะครับ หน้าจอกลาง 12 นิ้ว เพราะว่าเป็นหน้าจอที่ถูกอัปเดตโดยระบบ Driver Assistance Technology แล้วนะครับ มีในส่วนของโหมด กล้อง 360 องศาเราสามารถเปิดดูได้นะ เราจะออกเดินทางมีอะไรวางขวางไหมมีไม่มีเรา หน้าจอนี้เราสามารถสัมผัสได้นะครับ เป็น Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลยนะครับ ผ่านบลูทูธไม่ต้องใช้สายต่อแล้วนะครับ มีระบบ Qi Wireless Charge นะครับ มี Wireless Charge และสามารถ ต่อสายชาร์จได้ไม่ว่าจะเป็น Type A Type C นะครับ เป็นระบบเกียร์ 6 สปีดอัตโนมัตินะครับ พร้อมเบรกมือไฟฟ้าและปรับโหมดการขับขี่ได้ 4 ระดับ นะครับ มีทั้งหมด 4 โหมด มีระบบป้องกันลื่นไถลและเซ็นเซอร์ถอยจอดนะครับ ที่พวงมาลัยก็จะมี Adaptive Cruise Control มีตัว limit การควบคุมความเร็ว Lane Resisting นะครับ Lane Keeping นะครับ สามารถปรับค่าความเร็วได้ สามารถรับโทรศัพท์ผ่านมือถือตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็sync มือถือแล้วก็หน้าจอกลางสามารถปรับได้ทุก ๆ อย่างปรับตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่คือความ luxury ของตัว Ford นะครับ Everest นะ แล้วก็มีตัว Blind Spot นี่สัญญาณ Blind Spot นะครับ เมื่อมีรถเข้ามาในจุดอับก็จะแสดงผลขึ้น แล้วก็มีระบบเบรกให้เราอัตโนมัติด้วยระบบเบรก booster นั่นคือ ถ้ามีรถเราถอยแล้วมีรถวิ่งเข้ามา มันก็จะเบรกให้เราภายใน 3 วินาที ด้านหน้าเช่นเดียวกัน 3 วินาทีนี่ไม่ใช่ อีก 3 วินาทีมันจะเบรกนะ มันเบรกให้เราก่อน 3 วินาทีมันถึงจะตัดระบบเบรกออกนะครับ นี่คือ Ford Everest รถ PPV 7 ที่นั่งนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจ จะมีรถครอบครัวแบบนี้นะครับ แนะนำเลยแบบนี้ดีที่สุดนะครับ และสำหรับท่านใดที่สนใจ หรือมี ความคิดที่อยากจะออกรถอยู่แล้วนะครับทักแชท add ไลน์ผมได้กับเบอร์โทร 0984516661 กับ Art Ford พระนครโชว์รูม พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูมที่ตมที่ 71 อยู่บนถนนเส้นเกษตรนวมินทร์นะครับติดต่อทักแชท add ไลน์ผมได้นะครับยังไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันสอบถามกันก่อนได้กับโปรโมชั่นรถยนต์ Ford นะครับไม่ว่าจะเป็น Ranger เป็น Everest รถ PPV หรือรถกระบะได้หมดเลยครับกับผมจะทิ้งเบอร์โทรและลิงก์ด้านล่างเอาไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับการที่ทำคลิปต่างๆออกมาให้กับพี่ๆได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรนั้นฝากพี่ๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
$5, $5, I need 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 $5.